มันเผา
มันเผา
โดย
อันนี้บ้านหยังนี่
บ้านแดนดินแดนทอง
บ้านแดนดิน
โดย
ส่วนส่วนมากพี่น้องทางนี้เป็นคนไทยหยัง
กะมุ
กะมุ
เอ้า เพิ่งเจอเห็นบ่
กะมุ
เจอแต่อัน
อ๋อทักทายแบบ
สมัยเริ่มต้องแฮม
ทักทาย อืม
โดยจุมก้นบ่
แม่น
สมัยเรอะ
เออสาวขมุนี่น่ารักนะ
สบายเลย
อืม
สาวขมุน่ารัก
กระนึม นี่
ปลูกเองเนาะ
แม่นบ่
แม่น
แม่นกระนึมบ่นี่
แม่น
อืมกระนึมว่าดิ
ฮะ
สระเองว่าดิ
สเรงสเรง
ฮู้บ่ว่าแปลว่าหยัง
บ่ฮู้
ถามน้องเขาเบิ่ง
ได้ไหม
คิดฮอด
อ๋อสเรง
โดย
<laughs> พวกอ้ายมาแต่ฝั่งไทย
สเรง
โดย
มาหาเที่ยวเบิ่งก็บ่เข้าบ่ส่วนมากเห็นแต่ชนเผ่าม้งกะมุก็ยังมีเนาะแม่เนาะ
อันนี้โอ้อันนี้สิบพันล้างจะดีเลย
ลูกเคยอั่นไปอยู่นำพี่น้องทางอุดมไชอยู่ อ่าอยู่อุดมไช อยู่ประมาณสามเดือนนี่แหละกับพี่น้องทางพุ่นมันสิเป็นกะมุ
อยู่กับเมียเหรอวะ
<laughs> เอาจักมัด
ฮะ
เอาสองมัดบ่
เอาแล้วเอาเอาอันเดียวดิ
<laughs> เอาสองมัดก็ได้
อันเดียวเท่าไหร่
อันอันมักใหญ่ใครจะได้นี่ สิบพันเบิดวะ
สิบพัน โดย
กินได้เลยมันบ่นี่
เอา
แม่น
กินได้เลยนะ
ปอกเปลือกมันก่อน
เอาบ่เอาต้องปอกเบื่อมันบ่
เออปอกแล้วนะ
เอาสองมัด
โดย
นะให้ให้อ้ายเลาซิมก่อนหั่นน่ะ
อืม
หวานบ่
เอาบ่ได้ไปโรงเรียนวะ
บ่ มื้อนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เรียนอยู่ม.ใดแล้วนี่
มหก
ม.หกแล้ว
โดย
โอ้ ทักทายพี่น้องเป็นภาษากะมุให้อ้ายฟังหน่อยบ่ได้ฟังโดนเนาะ
<laughs>
เชิญชวนพี่น้องมาซื้อมันเผาให้ฟังหน่อย ภาษากะมุ
สมายเลอร์ เชิญพี่น้องกาย แวดกะละแวกย่อยในเอิ้ม
อืม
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 <laughs> เว้าม่วนเนาะ ภาษากะมุก็ยังผมผมพอเดาได้อยู่เดะเนาะพี่
หวาน หวาน
แต่ภาษาม้งนี่บ่บ่รู้เลย
เออ หวาน หวาน
ก็มาบ่รอดบ่อยู่นี่
ฮะ
ก็มารอดบ่
รอด
รอดอยู่
รอด
อันนี้มัด
สิบพัน
สิบสิบพันเอาเต้าวะ
เอาซาวเอามาซิมแหน่ติล่ะ ลองเบิ่งซิ
เอาบ่ต้องแกะ
ขออ้ายขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อ
บ่ต้องแกะเปอะ
ได้อยู่เนาะ
โอ้ทายบ่แห้งเหรอ
<laughs> เอา นางฟ้ามีกิ่ง มาพี่ อยู่ไกลเลยไหม
นางฟ้ามีจริง
ซิมซิมไหมกินไหม
นั่งกินแล้ว
เจ้าของเจ้าของต้องกินให้เบิ่งก่อนตั่ว
ที่เมืองคำ
ว่ามันกินได้บ่เอาลองเบิ่งดิเออกิน
ได้
อืมเป็นการโปรโมทเอ่อผลิตภัณฑ์ผลิตผลทาง
ตั่ว <laughs> กินของอ้ายนี่กินของอ้ายนี่
กินนี่ก็ได้
บ่
เออ
ได้
เป็นการโปรโมทของของของดีเมืองคำ ของดีเมืองคำจากสาวขมุ
อืม กดไหมของเจ้ากดบ่
โอ้ยังยังบ่เป็นหยัง
ส่วนมากแล้วอั่นกะมุนี่ เคยไปอยู่อุดมไชก็พอพอเดาออกอยู่แม่ ลูกลูกอยู่ฝั่งไทยแต่ว่ามามาคลุกคลีกับ
แซ่บปะ
อ้ายรักอยู่อุดมไช พอฟังออกอยู่
แซ่บ
สาวเมืองคำ สาวเมืองคำ
เมืองคำเมืองคำเนาะแม่นบ่ตอนนี้
ตอนนี้เมืองคำอีลงมันนี่ก็เมืองคำเรา
แต่ว่าตอนนี้เข้าเขตเมืองคำแล้วแม่นบ่นี่
แม่น
เขาโอ้อยู่เขตเมืองคำเหรอของดีเมืองคำคือหยัง
แม่น มันเผา <laughs>
มันเผา <laughs> มันมันเผาภาษาขมุวะ
กะละแวก
กะละแวก
ก็แล้วแรก
กะละแวกกะละแวก คอยมักเจ้าภาษาขมุวะ
โอรักบา
อืมผมรักบาร์
โอเค
โดย
อืมยินดียินดี <laughs> ฮะ
เขาตัวผมไปเว้าพ้อผู้สาวเขาว่าแกะเซาะว่าซั่น
ฮะ แจะเซาะแปลว่าหยัง
เขาตั๋วผม
โอ้ย
ผมไปเว้ากับผู้สาวผมไปแรกแรก
ฮะ
เขาให้ผม
บ่ว่าแจะเซาะบ่
ถามน้องแม่แกะ ครับ
แจะเซาะ
ขอบใจ
แกะเซาะแปลว่าหยังถามน้องเบิ่ง
อืม แจะเซาะแปลว่าหยัง
เป็นคำบ่สุภาพ
แจะเซาะแม่นโอแม่นบ่
แม่น คำว่าบ่สุภาพบ่อยากเว้า โดย
อืม
อันตอนอ้ายไปแรกแรกแม่นบ่
เขา เขาตัวตัวให้เว้าคำนี้
ให้ไปเว้ากับผู้สาวว่า อ่า มันสิบอกว่ารักเด้อ แบบว่าคิดฮอดหลาย
โอ
เจ้างามหลาย
้
คันว่า
โอแม่น
ไป ไปตั๋วให้ผมว่าแกะเซาะว่าซั้น เว้ย เขาด่าผมซั้น เฮ้ย
เมื่อกี้คำว่าขึ้นฮอดว่าจังได๋ก็คือ
เอ็ง
ฮะ
สระเอง
ถ้าไอ้ลงไปเมืองคำไอ้จะสระเองได้นี่สระสระเองเจ้าได้นี่อืม <laughs> เอาของดีเมืองคำฮะของดีเมืองคำกะ
ใกล้แล้ว เอาถามน้องนะถามประวัติน้องแหน่
มันเผา ฮะ
ถามประวัติน้องให้แหน่
ประประวัติหยัง
เรียนอยู่ชั้นใดไปจั่งใด
ฮิ อ๋ออยู่มหกนั่นบ่
โดย ม
ฮะไอ้คือเดาทื่อ
เอ้าถาม
อยู่มหก
น้องว่าเมื่อ
ไปแล้ว
เออถามไปที่กะโรงเรียนประจำเมืองคำนี่บ่
กี้อะ แม่น โรงเรียน มศ. คังเวียง
อ๋อมสองข้าง
คังเวียง
ข้างเวียงมสข้างเวียง
กินบ่ กินบ่หมากมะพร้าวน่ะ
นี่เจ้าเฮียนเก่งบ่
กินก็มาเอามาแม่
ธรรมดา
เว้าภาษาเว้าเว้าภาษาขมุได้เว้าภาษาลาวได้เว้าภาษาจีนได้อยู่บ่
มาเอา มาเอา
บ่ได้ ภาษาจีน
ภาษาอังกฤษเด้
บ่ได้ ได้น้อยเดียว
Yes no okay ได้อยู่เนาะ
ขาย เบิ่งน้องขายมะพร้าว
Yes no okay
โดย
ฮะเอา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 ลูกค้ามาลูกค้ามาลูกค้ามา
ขายของขายของ
ได้หรอ ซอยบ่ผู้สิบพัน
สิบพันแซ่บแซ่บหวานหวานหวานดีเลย
นี่ว่า นี่เอาสิบพัน
เอาละฮะของดีเมืองคำ
อร่อยมาก เบิ่งก่อนเบิ่งเบิ่งการทำงานของน้อง
เออ
หนึ่ง ห้า
ขอทาย
หนาวปะ
เอาบ่เลยว่า
ลงมาข้างใต้บอกให้หนาวเนาะแต่ว่าขึ้นไปเบื้องนี้ละหนาว
เออแม่ก็ไปเพราะว่า
อันนี้ปลูกเองมันบ่ปลูกเองเลย
โดยเราจะแถมนั้นให้เด้อ
<laughs>
ปลูกเองที่หลังบ้านนี่มีหายอยู่ข้างในนี่น้ำเนี่ยน้ำก็ไหลมาจากเทิง
เออเออแม่
โอ้เดี๋ยวพ่อน้ำดีน้ำไหลมาจากอันโคกรัดน้ำอ่ะแล้วก็ไหลมานี่เนาะ
มาแถมให้เราได้เลยบ่
อืม
แซ่บแซ่บ
แถมพร้อมแถมพร้อม
หวาน หวานเอาน้องมาฝากมีรถ
ยังบ่รู้จักชื่อน้องเลย
มีรถมาซื้ออย่างที่แหละสบายเนาะอยู่หน้าบ้านก็ได้เงินพร้อม
จริงเลย
<laughs> อยู่หน้าบ้านก็ได้เงินพร้อม
อั่นชื่อว่าจั่งใดบ่ทันได้ถามชื่อเลย
มาขาย
คันทาลี
น้องขันธลี
ฮะ
คันทาลี
คันทลี
โดย
แล้วซื้อภาษาขมุเด้อ
บ่มี
บ่มี
บ่มีคือเดียวเลยคันทาลี
กะคันทลีคือกัน
โดย
โอ้
อือ
งามบ่เอ๋
พอดีเรามาจอดคราวหนึ่งเห็นบ่ ถูกเหมาไปแล้วเห็นบ่ ถือว่าเป็นตัวเงินตัวทองเรียกเงินเรียกทองมาให้น้องเห็นบ่
เนี่ยมึงอะล่ะเป็นตัวเงินตัวทองไง
เอ้า เห็นบ่ บักหลายหลายล้านหลายหลายล้านเพิ่นมาจอดเดะเห็นบ่ เพิ่นมาจอดร้านนี้เห็นบ่เห็นบ่
ถ้าเป็นตัวเงินตัวทองอยู่ประเทศไทยก็เอิ้นว่าตัวตัวตัวเฮ
<laughs> เบิดแล้วเห็นบ่ โอเค ขอบคุณน้องนางแล้วก็ขอบคุณอีแม่เด้อครับเด้อ ขออนุญาตที่รบกวนนำ
บ่เป็นหยัง
จักหน่อย มื้อหนึ่งเบิดจักมัดนี่
หลายหลายโดย
หลายอยู่แม่นบ่
แสดงว่ายังเหลือยังเหลืออีหลายมั้ย
อีหล่า อีหล่าก็มานั่งตั่วมานั่งตลอดตั่วผู้บ่าวเห็นก็สิได้แวะ
เอ๊ะ ไปขุดซอยไปขุดซอย
นี่ ฮะ
ไม่เท่าไหมเออไปขุดซอย
รอบหน้ารอบหน้าสิมาผู้เดียวดอก
แม่ ฮะ
สิมาขุดผู้เดียว
ดีมาถืออยู่ดี
เอ้า คือสิว่าถูกอยู่ว่าฟังหมดไปแล้ว
หนาวไทยได้
รอบหน้าสิมาขุดซอยเด้อแม่เด้อ
ยันแต่ ยันแต่บ่ฮอดนี่ยันแต่ฮอดแต่เชียงขวางนั่นแหละยันแต่ฮอดแต่พ้นสวรรค์นั่นแหละ
<laughs> ยอมยอมกับอากาศหนาวไหมล่ะปะเฮาก็ได้
เออ ยันแต่ฮอดแต่พ้นสวรรค์เพิ่นมีประวัติที่พ้นสวรรค์นี่หรอ
กินทอง
เฮาสิไปไสหั่นไปดองวะ
ไปจอมทอง
จอมทอง
ไปเมืองคำ ไปจอมทอง
เมืองคำเมืองเมืองคำของอ้ายพวกอ้ายสิไปนี่บ่
อืม
ไปเฮ็ดหยัง
ไปตลาด
เหี่ยว
เอ้า
ไปตลาด
นั่นงามแท้
<laughs> สิบ่ได้ไปเลาะตลาดบ่น้อไปนางเอกให้บ่
งามภาษาขมุกว่าไง
งาม
เบลีย
เพรีย เพรีย
เปรี้ย
เบลีย
เปรี้ย
เออเพรีย ไปให้น้องเพิ่นไปแต่งตัวซะ บ่ได้แต่งหวะ
บ่
สุดนี้เลย
โดย
เพรีย
อืม
สระเองนะเนี่ย
อืม
สระเอง
เปรี้ย
เบลีย
สระเองน้อง
เปรี้ย เปรี้ย เปรี้ย
เอ่อ มุม
ฮะ
มุมอม
แปลว่า
แปลว่าอาบน้ำไหมเนาะ
บ่เฮ้อบ่อาบ <laughs> หนาว
นุ่ม ไปนุ่มไปนุ่ม ไปบ่ไปนุ่ม
ไป
นุ่ม
ไปไหน
ไปนุ่ม
ไปนุ่ม
อืม
ไปหยัง
เป็นหยังคือ เบาเด้เนาะนุ่มนุ่มเบาเบานุ่มแปลว่าเบา
โอ้เบาบ่ บ่นักนักไปนัก
นะเขา เอียกบ่
เหี่ยวไป
เอียกเอือกเอียกนี่แหละ โอ้น้ำมันต้องไหลเวียนจั่งซี้ตลอดบ่
เออ
บ่บ่ได้ให้มันนิ่งแม่นบ่ น้ำนิ่งบ่ได้บ่
ไร เขาใดมากเขาใดมากให้เช่าเข้าให้เขาหน่อย
นี่ครับพี่น้องครับนี่คือสลัดน้ำว่าซั่นอันอันนี้อีกอันนี้จักเดือนแล้วเนี่ย ไม่เท่า อันนี้ปลูกจักเดือนแล้วเนี่ย จักมื้อ เดือนหนึ่งตัดเทื่อหนึ่ง เออ นี่ครับพี่น้องครับคือสลัดน้ำอันนี้ได้ประมาณจักมื้อโดนไป อาทิตย์หนึ่ง พอพอพอดีอัน อันนี้เท่าไหร่ก็
ถ้าไฟรักอีหล่ะ
อันนี้สามพันกีบวะเอาให้จักมัดเนี่ย
นี่ถ้าไฟรัก อันนี้มัดมัดเท่าไหร่อ่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสองสองพัน
อยู่นี่เสา
อ๋ออันนั้นเศร้าพันสิบหลายผู้วี
เออ เอาเอาเอาสิบพันได้บ่
เอาจักสิบพันได้ปะ
สิไปซิมเบิ่งอ่ะ
อืม
เอาให้จักสิบพันเนี่ย
ไอ้กินน้ำแหน่เฮ้ยกินข้าวปะ
<laughs>
อยู่นี่อยู่นี่กินข้าวเจ้าเนาะ
เอาเลยครับแม่กินเลย
ได้กินข้าวเจ้าบ่บ่ได้กินข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียวก็กิน
กินข้าวเหนียวกิน
ข้าวเหนียวก็กินบ่ ใส่แป้งเจ้าอยู่ไสแป้งผักเจ้าฮะ
บ่มีข้าวเหนียวนี่
แป้งแป้ง
มาเฮ็ดนำแม่เฒ่าบ่
แป้งผักผู้สาวอยู่ไสแป้งผักเจ้า
อยู่อยู่เนอนี่
อยู่อยู่นี่บ่อืม นี่กินไปแต่แซ่บแท้เอกินบ่
บ่กินใส่น้ำเนาะ
เออ
เอาเอาให้มัดหนึ่งนะ
เพิ่นได้ซีน เอาสิบเอาสิบพันก็ได้สิบพัน
อืมเอาสิพันก็ได้สิพัน
เอาสิบพัน
ได้ไปส่งตลาดบ่แม่เฒ่า
เพิ่นซิม
เออส่งตลาด
ขายอยู่ไสนี่
กินได้เลยบ่นี่
ไป ได้กิน
กินได้เลยบ่เดี๋ยวเฮาซิมเบิ่งเด้อ
เอาซิมซิมซิม
เอาเอาเอาซิมเบิ่ง
ไป
อันนี้เฮาซื้อละ
ล้างล้างดีแล้ววะ
ไปไข่อืมนี่ร้านเงิน
ล้างล้างแล้วเนาะ
โอ้ยล้างดีแล้วเนาะนี่
ไป
เจ้าเคยกินบ่
<laughs>
ไปหัว
เคยกินอยู่เนาะ
ไปหัวเงินบ่ร้านก็ได้อืม
เดี๋ยวเฮาจะลองซิมเบิ่งเด้อ
อืม มันก็หอมแท้
หอมบ่
อืม
เอิ้นว่าสลัดน้ำแม่นบ่สลัดน้ำ
อืมพลนา
น้องคือไม่กินนะสิมันตั้งเป็นกินของมันว่ะ
นี่
อืม ส่งขายไปทั่ว
อืม
ประเทศ
พพัดเท
โอ้
ไปเป็นจ้าไปหลวงพระบัน
ไปหลวงพระบางกับไป
ไม่นี่ไปหลวงพระบันไปสามสี่มื้อ
อืม อืม
ไปเวียนเวียนจะไปสองหมื่น
เทื่อเทื่อเทื่อหนึ่งนี่ตัดเดือนหนึ่งนี่ได้ประมาณจักกีบแม่เฒ่า
โอ้ หลายบ่
ด้าน สันศิละ
โอ้ สามสิบล้าน
สามสิบล้านกีบ
อืม
เออ
ต่อเดือนหนึ่งแม่นบ่
สามสิบล้านกีบ
อืมบ่บ่เดือน
โอ้
บ่ฮอดเดือน
บ่พอเดือนเออ
บ่บ่เดือนเดือนหนึ่ง
เดือนนึงก็หกสิบล้าน
อืม
อันนี้คือเอามาขายย่อยซื่อๆแม่นบ่แต่ว่าส่วนที่
พ้นไว้ อืม
ส่งออกก็มี
อืม
อืม
นี่ของเฮานี่
บ่ได้กินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บแท้วะ
โอ้กินกับเด้นี่เลยกินกับลาบกินกับหยังไง
กินได้บ่ เนาะใส่ใส่
กินได้เหมือนเนาะกินกับของหวานก็ได้เนาะ
ส่วนมากเอาไปกินกับหยังเขาเขาเขากินกับหยังแม่เฒ่า
<laughs> กินกับซีนต้ม
ครับ
อืมกินกับซีนกับอย่างนี้แหละ
สิบเนาะสิบพันเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เอามาไปเอาไว้รถกัน
สิไปกินกับแจ่วอยู่อั่น
เออบริการเลยนี่เฮาเฮามีแก้วอยู่ตัวเอง
โพนสวรรค์
เออเฮามีแก้วอยู่พอดีเลยแก้ว
เออมีแจ่วอยู่ คือเลาะเขตนี้แม่นแม่นของเจ้าเดียวรึหลายหลายเจ้าแม่เฒ่า
มาทุกวันเลยเฮา
เออหลายเจ้า
หลายเจ้าของแม่เฒ่าอยู่ไสแหน่
ไม่เท่าอยู่
นี่กำลังมาบ่เนี่ย
ไก่นู่นนึงตัวมีไหม
อันอันนี้มันลูกหลานเฮ็ดนำเดียวบ่
เออ
เฮ็ดนำเฮ็ดนำกัน
อันนี้ก็แม่นบ่นี่น่ะ อันนี้ก็แม่น
ไปจันเนาะ
อืม
อืมจะ
อันนี้ลูกหลานเฮ็ดเฮ็ดช่วยกันแม่นบ่
อืมแม่น
เออของแม่เฒ่ามีจักไร่
ขายได้อยู่ประมาณ
จักจักไร่จั่งซี้ มีฮอดสิบไร่บ่
เออสิให้
สิบไร่โอ้กินนอนอยู่นี่แม่นบ่
เออ
บ้านบ้านอยู่ไสแม่เฒ่าบ้านใด
บ้านนาศาลา
ไกลบ่
ไกลบ้านภาษานี่เนี่ยไป
ประมาณจักหลัก
ศาลา
สามหลัก
อืมไปห้อนบ้านภาษานี่ไปศาลาไกล
อืม ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
อืม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก อากาศอยู่นี่หนาวเนาะ
อืม
อยู่ไทยบ่หนาวเป็นแนวนี้บ่หนาวแนวนี้เดะ
บ้านหนาว
แดดส่องร้อนเลย ยามมามาฮอดนี่หนาวแรงจนเป็นหวัดอะ
บ้านหนาว
เออ
น้ำใสเองน้ำใส